ชีวิตที่ไม่ complete เพราะขาดสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า อยากรู้ไหมทำไมคุณถึงไม่สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ ปุ๋มค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ชีวิตที่ไม่ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเกิดจากอะไร และคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณมีคำถามนี้เกิดขึ้นในใจของคุณนะคะว่าเพราะอะไรคุณถึงรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นไม่สมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่คุณนั้นห้อมล้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและสมบัติมากมาย มีบ้าน มีรถ มีเงิน แต่ไม่มีความสุข เพราะอะไรคุณถึงเป็นคนแบบนั้นคะ และเพราะอะไรเมื่อคุณมีมากมายขนาดนั้นแล้ว คุณถึงไม่มีความสุขอย่างแท้จริง คุณเคยมองย้อนกลับไปดูตัวเองไหมคะ เมื่อคุณยังเป็นเด็ก คุณไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีรถเป็นของตนเอง ไม่มีเงินบัญชี หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน แต่ทำไมคุณมีความสุข คุณตื่นมาด้วยรอยยิ้มที่สดใส คุณมี energy ที่ยอดเยี่ยม เพื่อจะเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ คุณมีพลังแรงกายและแรงใจอย่างเปี่ยมล้น แล้วทำไมชีวิตวันนี้ของคุณที่มีพร้อมทุกอย่างด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ทำไมคุณตื่นมาแล้วไม่พบความสุขที่แท้จริง อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นเนี่ยจะต้องกลับมาถามหาตัวเองนะคะว่าคุณดำเนินชีวิตทุกวันนี้เนี่ยคุณให้ตัวเองมีความสุขภายนอก แต่คุณลืมไปหรือเปล่าคะว่าสิ่งที่คุณจะต้องเติมเต็มก็คือความสุขภายใน ความสุขภายในก็ต้องเกิดขึ้นจากตัวเราค่ะ ไม่มีใครที่จะสามารถมาเติมเต็มตัวเราได้นอกจากตัวของเราเองนะคะ แล้วเพราะอะไรหลายๆคนที่ห้อมล้อมไปด้วยคุณสมบัติดังกล่าวประสบความสำเร็จมากมายในชีวิต แต่ชีวิตมันขาด เพราะคุณขาดความรักให้กับตัวเองค่ะ หลายๆคนบอกว่าฉันรักตัวเองแล้ว ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ฉันซื้อรถเพราะฉันรักตัวเอง ฉันซื้อบ้านหลังใหญ่เพราะฉันรักตัวเอง ฉันซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเพราะฉันรักตัวเอง ฉันซื้อนาฬิกาเพราะฉันรักตัวเอง นั่นคือการให้รางวัลกับชีวิตของคุณค่ะ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณรักตัวคุณเลยค่ะ การรักตัวเองนั้นเนี่ยเกิดจากการที่คุณจะต้องเติมเต็มจิตภายในของคุณให้มันสุขล้นจริงๆ บางคนบอกว่าฉันมีภาระหน้าที่มากมาย ฉันหาเงินได้ ฉันต้องไปส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ลูก ญาติพี่น้องต่างๆมากมายเหลือเกิน แล้วฉันเนี่ยก็ยินดี ฉันมีความสุขเหลือเกินที่ฉันจะให้เงินของฉันไปกับญาติของฉัน แม่ของฉัน พ่อของฉัน และลูกของฉัน ให้พวกเขาได้กินดีอยู่ดี ซื้อของดีๆให้ ให้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่คนบางคนไม่เคยเลยแม้แต่จะซื้อของขวัญให้กับตัวเอง ทั้งๆที่คุณใช้ร่างกาย ใช้หยาดเหงื่อแรงงาน ใช้สมอง ใช้จิตวิญญาณ ใช้ความคิด และคุณทุ่มเท เอาตัวของคุณนั้นเนี่ย ไปลงแรงทำงาน ทุ่มเทเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณเนี่ย ใช้ร่างกายอย่างหนักเพื่อหาเงิน แต่คุณไม่เคย treat ร่างกายตัวคุณเลย คุณไม่เคยให้เวลากลับมาอยู่แม้กระทั่งแค่ ห้า นาทีที่คุณให้เวลากับตัวคุณ คุณยังไม่เคยมีเวลานั้นให้กับตัวเองเลย แล้วแบบนี้เหรอคะที่คุณบอกว่าคุณรักตัวเอง นี่ไม่ใช่การรักตัวเองเลยนะคะ การที่คุณรักตัวของคุณเองนั้น คุณจะต้องมองเห็นคุณค่าที่แท้จริง และรักตัวเราจากการที่สัมผัสถึงความรักเบื้องลึกในจิตใจ เมื่อใดที่คุณกลับมามองตัวของคุณ และย้อนดูไทม์ไลน์ทั้งหมดในชีวิตของคุณแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยค่ะว่าช่วงวัยเด็กนั้นคุณมีความสุขล้นเหลือเกิน แต่ช่วงวัยทำงานนั้นทำไมคุณถึงไม่มีความสุข เพราะคุณไม่ได้ให้เวลากับตัวเอง คุณไม่ได้ให้ของขวัญที่มีค่าที่สุด คุณไม่ได้ treat ตัวเองให้อยู่ในสังคมและสภาวะแวดล้อมที่มีความสุข เด็กเขาคิดแค่ว่าตื่นมาเขาไปเล่น เขาไปเจอเพื่อน เขาอยู่กับเพื่อนและมีความสุข ชีวิตเขาสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวแม่ก็เรียกมากินข้าว เดี๋ยวตอนเย็นก็ได้เข้าบ้านอาบน้ำดูทีวีแล้วก็นอนสบายใจ เพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นพลังงานที่มีความสุข แต่คุณใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นพลังงานความเครียด ความกดดัน ความเหนื่อย ความทุกข์ยาก ความทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สภาวะการจราจรที่ติดขัด หรือมลภาวะต่างๆ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดความสุขในห้วงวัยนั้น ในห้วงชีวิตในวัยเด็กของคุณไปเมื่อคุณเติบโตขึ้น จริงๆแล้วเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ ที่เราจะอยู่ในคลื่นพลังงานที่มีความสุข คุณทำงานไปด้วย แต่คุณก็สามารถมีความสุขได้ อย่างเช่น เมื่อคุณกลับบ้านมา คุณลองให้เวลากับตัวเองสักวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ คุณลองตัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นออก อย่างเช่น คุณแบ่งเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะ นั่งสมาธิ หรือนั่งอยู่กับตัวเอง จดบันทึกสิ่งที่คุณได้พบเจอมาในวันนี้ เพื่อเป็นการทบทวนตัวของคุณในแต่ละวัน นี่ก็เหมือนเป็นการให้ของขวัญกับชีวิตคุณแล้วค่ะ คุณจะรู้เลยว่าแต่ละวันที่เกิดขึ้นอะไรมากมายในชีวิตคุณลองมองหาสักสิบสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณดูสิคะ ว่าวันนี้คุณได้พบเจออะไรดีๆในชีวิต และสิบสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณประทับใจ คุณลองเขียนมันลงไปในไดอารี่ทุกวัน วันละแค่สิบอย่างพอค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นพลังงานด้านบวก คุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆรอบตัวคุณ อันนี้เป็นทริคง่ายๆนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่มีเวลา แต่อยากเขียนวันละห้านาที สิบนาที ได้หมดเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์คุณแบ่งเวลามาให้กับตัวเอง บางคนชอบออกกำลังกาย ก็ไปออกกำลังกาย บางคนชอบไปสปา ก็ให้รางวัลกับตัวเองเถอะค่ะ คุณใช้ร่างกายนี้มาหนักหนาเหลือเกิน คุณควรให้รางวัลกับร่างกายอันมีค่าของคุณนะคะ คุณควรซื้อของดีๆให้กับตัวเองได้กิน ซื้อเสื้อผ้าดีๆให้กับตัวเองได้สวมใส่ และซื้อความรักให้กับตัวเอง ความรักที่คุณสามารถเติมเต็มมันด้วย จิตที่บริสุทธิ์ของคุณ คุณลองย้อนดูนะคะ ว่าร่างกายของคุณนั้นรับใช้คุณมาหนักขนาดไหน สมองอัจฉริยะของคุณนั้นทำงานไม่เคยได้หยุดไม่มีวันพักผ่อน คุณลองให้เวลากับเขาดูนะคะ ให้เวลากับคนที่เป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินให้กับคุณ คุณลองหยุดมองเขาเป็นเครื่องจักร แล้วมองเขาว่าเขามีชีวิตและจิตใจที่คู่ควรและสมควรที่จะได้รับความรักจากคุณ ก่อนจะให้ความรักผู้อื่น คุณต้องให้ความรักกับตัวคุณก่อนค่ะ ก่อนที่คุณจะเติมคนอื่นให้เต็ม คุณต้องกลับมาเติมตัวเองให้เต็ม ก่อนที่คุณจะให้ผู้อื่น คุณต้องให้กับตัวเองเสมอ ผมไม่ได้สอนให้คุณเห็นแก่ตัว แต่ผมกำลังสอนให้คุณรู้จักเติมตัวเองให้เต็มเพื่อให้ตัวเองนั้นล้นไปยังผู้อื่นค่ะ เมื่อวันที่คุณเต็ม เมื่อวันที่คุณสำเร็จแล้วเนี่ย สิ่งรอบข้างทุกอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นคลื่นพลังงานเดียวกันกับคุณ แต่ทุกวันนี้คุณแบก คุณแบกความทุกข์ คุณแบกภาระ คุณแบกหน้าที่ คุณแบกค่าใช้จ่าย คุณแบกทุกอย่างเอาไว้ คุณจะเดินไปซ้าย คุณบอกไม่ได้ มันมีโซ่ตรวนอยู่ เกี่ยวกับครอบครัว คุณจะเดินไปขวา คุณบอกไม่ได้ภาระงานที่ทำงานเป็นโซ่ตรวนด้านซ้าย และด้านขวาของคุณเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนที่คุณอยากจะไป อย่างที่จิตใจของคุณอยากจะเป็น คุณทำไม่ได้ คุณมีภาระ คุณแบกมัน คุณเก็บมันไว้ คุณกอดมันไว้ เพราะคุณไม่เคยคิดที่จะปลดมันออกไป วันนี้คุณลองปลดเขาออกไปและให้เวลากับตัวเอง กลับไปอยู่กับธรรมชาติ กลับไปอยู่กับตัวคุณ ให้เวลาทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรักและมีความสุข ลองตัดโลกภายนอกดูนะคะ ลองตัดภาระที่คุณแบกออกไปก่อน ลองวางลงมันดูค่ะ ลองวางสักวันหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆทำไปทีละนิดละนิด ไม่ต้องตัดใจทีเดียวนะคะ ถ้าใครทำไม่ได้ แต่ถ้าใครใจแข็งพอ คุณตัดใจ แล้วเลือก แล้วทำในสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้อง นี่คือการรักตัวเองค่ะ นี่คือการกลับมาเติมตัวเองให้เต็มเพื่อให้คุณมีความสุข คนเราจะประสบความสำเร็จได้ไม่ได้วัดที่เงินทองหรือทรัพย์สินนะคะ วัดกันที่ความสุขทางใจ คุณอยากเป็นคนสำเร็จและมีความสุข หรือเป็นคนสำเร็จที่อมทุกข์ล่ะคะ มันคือสิ่งที่คุณสามารถเลือกได้นะ วันนี้เนี่ยผมเอาทริคมาให้แล้ว ผมอยากให้ทุกคนนะคะ ลองตัดภาระ ลองหยุดแบกดูนะ มันหนัก ลองวางมันลงนะคะ คุณจะรู้สึกเบาใจขึ้น คุณจะรู้สึกโล่งและสบายอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณจะรู้สึกเป็นอิสระ อย่างที่ใจ ลึกๆของคุณนั้นอยากจะเป็น ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่อยู่ในภาวะนี้นะ ผมอยากให้ทุกคนนั้นกลับมาเติมตัวเองให้เต็มนะคะ เมื่อคุณเต็มแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะหลั่งไหลมาหาคุณนะ และผมเชื่อว่าคนรอบข้างของคุณเขาก็จะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงของคุณนะคะ ผมขอให้ทุกคนนะ อยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีและมีความสุขนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะ ผมก็เอาทริคดีๆมาให้กับทุกๆคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์นะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าไอ้ทริคที่ผมให้ไปนั้นเนี่ย ลองเอาไปใช้แล้วได้ผลอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ